ขณะนี้เองก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ สองพันสองร้อยสิบแปดจุดหกห้า จุดค่ะ เพิ่มขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ฟุตซี่ร้อยค่ะ ตลาดอังกฤษค่ะ ล่าสุดอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยแปดสิบจุดศูนย์เจ็ด จุด ลดลง ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสค่ะ ล่าสุดนั้นอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบหกจุดแปดหนึ่ง จุด เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ แดสตลาดเยอรมันค่ะ ล่าสุดอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสองจุดสองหก จุดค่ะ เพิ่มขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะทางด้านของราคาทองคำในตลาดโลกนะคะ ขณะนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับราคาทองคำในประเทศจากสมาคมผู้ค้าทองคำแห่งประเทศไทยค่ะ ทองคำรูปพรรณนั้นรับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นสามพันสามร้อย บาทค่ะ ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทองคำแท่งค่ะ รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็ดูเหมือนว่าวันนี้นั้นจะยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงจากล่าสุดสักเท่าไหร่นะคะ ทั้งในส่วนของราคาในประเทศรวมถึงราคาของทองคำโลกด้วยค่ะ ไปฟังคุณพวันกันค่ะว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวให้เห็นกันมากนัก กับคุณพวันนววัฒนทรัพย์รองประธานกรรมการจากบริษัท YLG Bullion Future จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณพวัน
สวัสดีค่ะ
วันนี้ดูเหมือนว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบมากทีเดียวเกิดอะไรขึ้นคะ
คือก็คงยังไม่มีทรายอะไรชัดเจน แล้ววันนี้จริงๆแล้วตัวยูโรเองก็แกว่งไม่เยอะนะคะอยู่ในอยู่ในกรอบแคบๆ
ค่ะ
หลักๆตอนนี้เอ่อถ้าสมมติว่ายูโรแกว่งเยอะ ทองคำก็จะแกว่งไปตามเอ่อยูโรโดยที่ percentage อาจจะล้อกันประมาณ
อืม
เอ่ออย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยของยูโรเอ่ออ่อนไปประมาณ
ค่ะ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของทองคำก็อยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เพราะฉะนั้นเราดู
อืม
correlate มันเกือบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นดูจากยูโรเป็นหลักอะค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็ยังอยู่ที่การติดตามสถานการณ์ของทางยูโรอยู่ด้วย ยังมีปัจจัยอื่นๆที่ยังต้องติดตามกันในสัปดาห์นี้บ้างไหมคะ
ใช่ ปัจจัยอื่นๆจะมีจะมีการประกาศ จี ดี พี ของสหรัฐในวันเอ่อพฤหัส
ค่ะ
แต่ตัวตัวนี้เนี่ยเหมือนตัวเลขคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ ดิฉันก็คิดว่าทางซีกสหรัฐปีเอ่ออาทิตย์นี้คงจะไม่มีอะไรที่เป็นตัวพิเศษหลักๆ
ค่ะ
อยากจะให้โฟกัสไปที่การถูก downgrade ของซีกยุโรปมากกว่า เพราะว่า
ค่ะ
ของเบลเยียมเพิ่งโดนไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
มันก็มีการย่อลงไปนิดหน่อย แต่เนื่องจากว่าเอ่อเขามีข่าวดีกลับออกมา ซึ่งทางยุโรปเนี่ยสามารถ ชำระ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ครบทันกำหนด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือเป็นข่าวดีถึงได้มีการ
ค่ะ
rebound ขึ้นมา แปดพันหกร้อยห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็เช้ามาก็มีการทำเอ่อ profit ลงมาถึงได้ย่อมาที่
ค่ะ
low หนึ่งห้าแปดศูนย์นะคะ
ค่ะ
ทีนี้นักลงทุนมองว่าถ้าเอ่อย่อก็น่าจะทยอยสะสม เพราะว่าเราเชื่อว่าระยะใกล้ระยะกลางกับระยะยาวเนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่ทองคำจะมีการปรับตัวขึ้นมี ถือว่าตรงนี้เป็นจังหวะที่ดีที่นักลงทุนสามารถทยอยสะสมได้แต่อย่าไปมองว่าจะต้องเล่น
อื ม
short term เพราะว่า
ค่ะ
ตรงนี้โอกาสถ้ามันพยายามที่จะ break out พันหกร้อยสิบไม่ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็มีโอกาสย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งเชื่อว่าถ้านักลงทุนจะจะมองว่าการซื้อก่อนปิดตลาดเนี่ยค่อยๆทยอยสะสมดีกว่าเพราะโอกาสที่จะ
อืม
rebound แรงๆไม่เชื่อว่าจะมีเนื่องจากว่า
ค่ะ
hedge fund ใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็ปิด book กันไปหมดแล้วอะค่ะ
อืม ก็ต้องใจเย็นรอในช่วงในท้ายก่อนปิดตลาดจะได้เห็นราคาที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วค่อยไปเข้าซื้อกันช่วงนั้นก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนเพราะว่าโอกาสที่ทองคำจะย่อมาต่ำขนาดนี้ไม่ค่อยมีค่ะ
อืม ค่ะ คุณวันเนี่ยแหละค่ะคำถามของแนนคือมีคุณผู้ชมฝากถามมาเยอะมากว่า เอ๊ะมันจะสามารถกลับไปได้ไหมในช่วงต้นปีประมาณสักพันเจ็ดพันแปดเพราะว่าอยากจะมีคนเข้าซื้อก็กลัวว่าจะเกิดความผันผวนทางยูโรอีกอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองซีกไม่ว่าจะเป็น อเมริกาหรือทางยุโรปเนี่ย
ค่ะ
คือส่วนใหญ่แล้วถ้ายุโรปเนี่ยเวลามีมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยทองจะลงมาก่อนแต่ด้วยความเป็น safe haven ของทองคำมันก็จะ rebound กลับขึ้นมา
ค่ะ
แต่ตอนนี้บังเอิญมันมีภาวะของการที่มีดอลลาร์ฝืดคือการกู้ดอลลาร์ข้ามไม่ว่าจะเป็นจากอเมริกาหรือจากยุโรปทั้งสองซีกเลยเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการการกู้เอ่อ ยู เอส ดอลลาร์กันอันนี้คือหลักๆที่ทำให้ นักลงทุนทั่วไปขายหลักทรัพย์ทุกอย่างที่มีอยู่แล้วถือครองดอลลาร์จนกว่ารอสภาวะจะดีขึ้นแต่ดิฉันเชื่อว่าการ
ค่ะ
inject เงินเข้ามาในระบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลักษณะ คิว อี สาม หรือการซื้อ บอนด์การเข้าแทรกแซงบอนด์ของทาง
ค่ะ
ยุโรปเนี่ยมันต้องมีขึ้นเพราะว่าเขาคงไม่ไม่ปล่อยให้สภาวะเงินฝืดนานขนาดนี้เพราะฉะนั้นต้องต้องใจเย็นนะคะต้องคอยสักพักหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ขอแนวรับแนวต้านแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนทั้งหมดให้กับนักลงทุนในวันพรุ่งนี้หน่อยค่ะ
ค่ะถ้าเป็นของอาทิตย์นี้ดิฉันมองของวันนี้เอาวันนี้ก่อนนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ดิฉันมองว่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เป็นแนวรับที่หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ เป็นแนวรับที่สอง
ค่ะ
แล้วก็ หนึ่งพัน หกร้อยห้า เป็นแนวรับที่หนึ่งเอ้ยเป็นแนวต้านที่หนึ่ง
ค่ะ
เป็นหกร้อยยี่สิบห้าเป็นแนวต้านที่สามถ้าสามารถ break out หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ได้ถือว่าทรายที่จะกลับขามีแล้วค่ะ
นะคะ ก็ถือว่าต้องรอดูว่าสามารถผ่านแนวต้านได้ไหมในส่วนของ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นแนวต้านที่สองด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้ค่ะ
ทีนี้ถ้า
ค่ะ
พฤติกรรมนักลงทุนเนี่ย ถ้าถามดิฉันเนี่ย
ค่ะ
จังหวะนี้ไม่เป็นจังหวะที่ไม่น่าจะขายแต่ถ้านักลงทุนมองว่าไปแตะแล้วไม่ผ่านทำ
อืม
short ขายระยะสั้นมาก่อนแต่ไม่แนะนำให้ short ก่อนที่จะมีทองนะคะก็คือซื้อทองก่อนแล้วค่อยขายหรือว่าซื้อแล้วทยอยซื้อแล้วรอขายปีหน้าค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้ปลายปีก็ใจเย็นก่อนเราดูสถานการณ์ภายในต้นปีหน้าก็แล้วกันนะคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ขอบคุณมากนะคุณพวัน
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ค่ะ คือข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เรานำมาฝากกันในรายการ Market Mover แบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์